สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยกับพี่แมมก็จะพาทุกคนไปขับรถเที่ยวกันที่จังหวัดลำปาง เชียงราย เชียงใหม่ทั้งหมด สิบห้า วันนะคะ เป็นการขึ้นไปเที่ยวเหนือกันยาวๆเลยนะ ไปในที่ที่ยุ้ยก็ไม่เคยไปด้วยนะคะ หลายๆที่เลย แล้วก็วันนี้เราจะไปพักกันก่อนนะ ที่จังหวัดลำปางสักหนึ่งคืนค่ะ ไปเดินถนนคนเดิน แล้วก็ไปหาของกินอร่อยๆกันด้วย และตอนนี้ยุ้ยมาแวะพักรถกันอยู่ที่จังหวัดตากนะ เรามาแวะกันที่เถียงนาคอฟฟี่ค่ะ ซึ่งที่นี่เขาดังมากๆเรื่องครัวซอง เราจะมาแวะกินข้าวแล้วก็มาทานครัวซองของที่นี่กันด้วยค่ะ ตอนนี้หิวแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันนี่ค่ะ ได้ครัวซองแล้วก็กาแฟมาแล้วเรียบร้อยนะ ครัวซองยุ้ยสั่งเป็นแบบ original เลย เจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ลาเต้เย็นแก้วละ ห้าสิบห้า บาท คือเราอ่ะไม่ได้กินข้าวที่นี่นะ เพราะว่าคนเยอะมาก เนื่องจากตอนนี้ที่เรามาเป็นช่วงเที่ยง คนเยอะ รถตู้เข้ามาจอดเยอะมากเลย เราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาซื้อครัวซองซื้อกาแฟแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกลางวันกินข้างหน้า ไม่รู้จะได้กินอะไรบ้าง
เพราะถ้าเรากินตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าลำปางมืดเกินไป
ใช่ ไม่งั้นจะต้องดึกแน่เลยอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินด้วยเนาะ กลัวมันจะดึกเกินไปตอนนี้ยุ้ยก็มาถึงที่ลำปางแล้วนะคะ เช็คอินเข้าที่พักเรียบร้อย เราพักกันที่ Karpenter ค่ะ ที่นี่จะเป็นที่พักเล็กๆนะ อยู่ในสวน แล้วก็ตกแต่งน่ารักมากๆ ห้องพักก็จะเป็นสไตล์มูจิมูจิข้างหลังนี้ ก็จะเป็นตรงล็อบบี้ ล็อบบี้เขาจะตกแต่งเป็นสไตล์ loft นะ แล้วเห็นอะไรไกลๆนู้นไหม มีน้องไซบีเรียนตัวนั้นด้วย ดูดิ น่ารัก เดี๋ยวค่อยเข้าไปถ่ายรูปเล่นกับน้องดีกว่า นี่ไง ที่นี่เขาจะมีน้องฟินิกซ์อยู่ด้วยนะ น่ารัก เล่นได้ พี่เขาบอกว่าไม่กัด ไหนพี่เอามือแหย่ดิ
เยอะแยะเลย
<laughs> น่ารักมากเลย ตัวใหญ่อะ ถ้าน้องยืนขึ้นคือตัวเท่าเราเลยนะเนี่ย น่ารัก ว้าว <laughs> แรงเยอะมาก เรียบร้อย จะนอน อย่ามายุ่งกับฉัน ตรงนี้จะเป็นบริเวณส่วนกลาง มีบ่อทรายให้เด็กๆมาเล่นทรายได้ด้วย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมากินข้าวเช้ากันตรงนี้เลย ข้างหลังก็จะเป็นอาคารห้องพักนั่นเอง เขามีแค่สองชั้นนะ เป็นที่พักเล็กๆ สไตล์แบบมินิมอล น่ารักมากๆ ก็ข้างหลังตรงนู้นค่ะ เป็นอาคารสีขาวๆตรงนู้นก็คือเป็นคาเฟ่นั่นเอง นี่คาเฟ่น่ารักมาก เป็นสีขาวๆ แล้วก็กระจกบานใหญ่ๆ เป็นกรอบไม้แบบนี้เลย ใครไม่ได้พักที่นี่ก็มากินกาแฟมากินครัวซองที่นี่ แล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้ได้นะ น่ารักดี เข้ามาในห้องพักแล้วนะคะ ห้องนี้ชื่อว่าห้อง Luxury ค่ะ ราคาคืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมอาหารเช้า สอง คน ห้องที่อยู่พักตรงนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆ ห้องใต้หลังคา ห้องจะเป็นสีขาวๆ แล้วก็ตัดกับไม้นะ เขาจะเอาที่นอนมาวางไว้บนไม้แบบนี้ น่ารัก คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะดูสิ แล้วตรงนี้คือมุมเนี้ยสวยมาก ตอนนี้ที่เราเข้ามาช่วงบ่ายๆใช่ไหม ดูสิ แสงเข้าอะ แล้วคนไปยืนอยู่ตรงเนี้ยถ่ายรูปอะ ญี่ปุ่นสุดๆ แล้วก็ตรงปลายเตียงตรงนี้เขาจะมีทีวีจอใหญ่แบบนี้ด้วยนะ นอนดูทีวีไปได้เลย แล้วก็ข้างๆกันตรงนี้ค่ะ จะมีโซฟาด้วย นี่ ว้าว น่ารัก อุ้ยโซฟานุ่มมาก เรายังไม่ได้นั่งเลยพี่เมื่อกี้ เราเข้ามาถึงปุ๊บเรานั่งพื้นเลย เราชอบพื้นไม้
เรานอนแล้วโซฟาเมื่อกี้
ใช่ไหม ตอนแรกยุ้ยบอกว่าเดี๋ยวยุ้ยถ่ายเองก็ได้ไม่เป็นไรพี่แมวนอนก่อน แล้วก็ข้างๆกันตรงนี้จะมีตู้เย็น โซนนี้ก็จะเป็นโซนแขวนเสื้อผ้า เป็นไม้ๆเหมือนกัน น่ารักมาก แล้วเขาก็จะมีไดร์เป่าผมให้ตรงนี้ นี่ค่ะ ที่นี่ห้องน้ำคืออลังการสุดๆ นี่เลย อลังการปะ <laughs> ใหญ่มาก นี่ค่ะ เขาจะเป็นแยกโซนนะ โซนอาบน้ำจะอยู่ทางนี้ แล้วก็โซนอาบน้ำนี้เก๋ ตรงที่มีกระจกข้างบน อาบน้ำไปแล้วก็ดูดาวไปได้ เดี๋ยวคืนนี้เราจะอาบน้ำแล้วเราก็จะดูดาวไปด้วย เก๋กูดมากๆ สำหรับที่พักที่นี่นะ ก้าวแรกที่อยู่มาถึงคือประทับใจเลยอะ ที่พักเขาร่มรื่น แล้วก็มีที่นั่งที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะ แล้วก็ส่วนห้องพักคือมินิมอล สวย สวยตรงปกมากๆ ก็อยากแนะนำว่าถ้าใครมาที่ลำปางนะคะ แล้วหาที่พักก็ลองดูที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ได้ แล้วบางคนอาจจะงง เอ๊ะ ทำไมจุดหมายปลายทางอยู่อยู่ที่เชียงรายแล้วก็มาแวะลำปาง เพราะว่าเราจะไม่ต้องขับรถแบบรวดเดียวไปเชียงรายเลยก็ประมาณ แปดร้อย กว่าโลเนาะ มาที่ลำปางเนี่ยก็ประมาณ หกร้อย โลกำลังสบายๆ และที่สำคัญคือวันนี้เป็นวันศุกร์ เขามีถนนคนเดินสายวัฒนธรรมด้วย ยุ้ยติดใจอาหารที่นั่นมาก เดี๋ยวเราจะไปกินของกินที่นั่นกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนแป๊บนึง ให้แดดร่มกว่านี้อีกหน่อย แล้วไปเดินถนนคนเดินกัน จากถนนคนเดินสายวัฒนธรรมสู่ตอนนี้ค่ะยุ้ยมาอยู่ที่เซ็นทรัลลำปางแล้วเพราะว่าเห็นไหม โอ้โหฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วก็ฝนตกหนักมากเมื่อกี้คือยุ้ยไปอยู่ตรงที่จอดรถตรงถนนคนเดินแล้วนะแต่ว่าลงไม่ได้ฝนตกหนักมากๆฟังเสียง โอ้โหระทึกใจสุดๆแล้วเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะจะหาข้าวกินที่ไหนดีก็เลยอ่ะมาเซ็นทรัลละกันเพราะว่าร้านธรรมดามันก็จะเปียกไปหมดเลยขนาดมาเซ็นทรัลน่ะไปวนจอดที่ตรงใต้อาคารก็ยังไม่มีที่จอดเลยอะเดี๋ยวก็เลยมาจอดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวลุยน้ำเข้าเซ็นทรัลกัน ไปหาอะไรกินง่ายๆ แล้วก็กลับไปกินที่ห้องพักดีกว่าเนาะ ไป ตอนนี้ไปลุยฝนกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้เราก็ตื่นมาไปทานข้าวเช้ามาแล้วเรียบร้อยนะ เขาก็จะให้เลือกคนละหนึ่งเซต ยุ้ยเลือกเป็นเซตข้าวเหนียวหมูปิ้ง ส่วนของพี่แมวก็คือเป็นแซนด์วิชนั่นเอง อร่อยมากๆค่ะ แนะนำแนะนำ แล้วก็เมื่อคืนขอเล่านิดนึง คือเราจะไปเดินถนนคนเดินสายวัฒนธรรมใช่ไหม ซึ่งที่นี่เขาก็จะเปิดทุกวันศุกร์เนี่ยแหละ ไปจอดรถปุ๊บกำลังจะลงแล้ว เอ๊ะ ฝนเริ่มตก พี่แมวบอกว่านั่งรอในรถกันแป๊บนึงไหม เดี๋ยวค่อยไป พอนั่งรอในรถปุ๊บ โอ้โห กระหน่ำ summer sale เรียกว่าทั้งเรียกว่าเป็นพายุได้เลยยุ้ยว่านะ แล้วทีนี้เราก็เลยตัดสินใจ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเซ็นทรัลละกัน ไปเดินเซ็นทรัลก็คือหาที่จอดรถยากมาก ก็ได้แมคโดนัลล์กลับมากินนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาเที่ยวที่ลำปางนะ ก็สามารถมาเดินถนนคนเดินสายวัฒนธรรมได้ เขาก็จะเปิดทุกวันศุกร์ ส่วนใครมาตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็มาเดินถนนคนเดินกาดกองตาได้นะ แล้วส่วนวันเนี้ยเราจะมุ่งหน้าไปเชียงรายกันใช่ไหม เราก็จะไปเดินถนนคนเดินที่เชียงรายกันค่ะ แต่คิดว่าจะไปเร็วๆหน่อยเผื่อฝนตกเหมือนกัน แต่ก่อนเข้าเชียงรายเดี๋ยวยุ้ยจะพาทุกคนไปกินกะเพราค่ะ ซึ่งกะเพราร้านนี้เด็ดตรงที่เขาได้แชมป์กะเพราของประเทศไทยด้วย อยู่ในลำปางเนี่ยแหละ เดี๋ยวไปกินข้าวกะเพรากัน ตอนนี้เราก็มาถึงร้านครัวเนื้อหอมนะ ซึ่งที่นี่เป็นแชมป์กะเพราประเทศไทย พี่แมวบอกว่าเขาเป็นตัวแทนของภาคเหนือไปแข่งกะเพราระดับประเทศ แล้วเขาก็ได้แชมป์มาด้วย นี่คือเป็นเหตุผลที่พี่ชวนเรามาลำปางใช่ไหม
ใช่
<laughs> ที่
ตั้งใจเลย
ที่จริงคือไม่ใช่แบบอยากแวะพงแวะพักอะไรหรอกไม่ใช่ อยากมากินร้านนี้นั่นเอง แล้วก็ที่นี่นะที่จอดรถคือค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยพอคนเยอะมากๆ เพราะเขาเพิ่งได้แชมป์เอง แล้วก็เมื่อกี้เอ่อที่เราขับรถเข้ามาใช่ปะ ปักหมุดตาม จี พี เอส มาปุ๊บนะ มีป้ายร้านเขาว่าตลอดทางชี้แทบแทบจะทุกเสาไฟฟ้ามาได้เลย ไม่มีหลงนะคะ แล้วก็เมนูเขาว่าตอนนี้เขาก็จะขายเป็นเมนูกับข้าวซะส่วนใหญ่แล้วก็มีสเต็กด้วย เมื่อกี้สั่งเป็นอ่าเป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วไปด้วย เอ๊ะ เนื้อย่างพริกไทยดำแล้วก็มีสั่งเป็นกะเพราเนื้อโคขุนไปด้วยนะ เดี๋ยวมาดูอาหารกัน แล้วก็เนี่ยที่เนี่ยเขาก็จะมีที่นั่งหลายโซน เรามานั่งโซนริมน้ำนี่น่ารัก มีเปลตะข่ายด้วย แล้วก็ข้างๆร้านตรงเนี้ยเป็นสนามบินพี่แมวบอกเป็นสนามบินลำปาง เมื่อกี้เห็นมีเฮลิคอปเตอร์วิ่งฟูดขึ้นไป โอ้บรรยากาศดีมากๆเอาบินเหรอ
บิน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  บินบินบินก็พอ
เออลืมเครื่องบินวิ่งไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรามานั่งรออาหารกัน แต่ตอนนี้คือได้กลิ่นหอมมาก เพราะว่าเชฟอะผัดกะเพราอยู่ตรงนี้ข้างๆเราเลย น่ากินสุดๆเลยอะ และแล้วอาหารที่เรารอคอยก็มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะนี่เลย เมนูที่ยุ้ยสั่งไปก็จะเป็นกะเพราเนื้อโคขุน dry age นะ เนื้อน่ากินมาก แล้วก็อีกจานหนึ่ง อันนี้จะเป็นเนื้อโคขุนซอสพริกไทยดำ เขาย่างมาแบบฉ่ำๆอย่างนี้เลย ก็เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มแบบนี้ครับ เเนื้อน่ากินมาก คือที่นี่เขาไม่ได้ขายแต่เนื้อนะ เขาก็จะมีเมนูไก่ เมนูหมู เมนูแบบเยอะเลย หลายเมนูมากๆ แล้วก็น่ากินทุกเมนูเลย แต่ว่าวันนี้เรามากันสองคนไง เสียดายจัง ไว้วันหลังชวนเพื่อน ชวนแม่ ชวนพ่อมากินด้วย ถ้ามากันเป็นครอบครัว สั่งเยอะๆอะ น่าจะแบบเด็ดอะ ไปะ เดี๋ยวเราไปชิมกะเพราเนื้อที่ได้แชมป์ประเทศไทยกันนะ ชิมกะเพรา เนื้อหอม มีเผ็ด เค็ม หวานนิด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 เดียวเองอะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเป็นพริกไทยเบาๆ อืม อร่อย ใช้ได้ใช้ได้ เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะ ที่ยังไม่เคยกินที่ไหน โอเคเลยอะ น้ำเนื้อดีมาก เนื้อนุ่ม หอม รส ต้องมากิน ชิมอันนี้ด้วยแล้วกันนะ อืม เป็นเนื้อนะครับ โอ้ ช่ำๆ เราชิมแบบว่ายังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลย เนื้อนุ่มและฉ่ำมากข้างใน แนะนำเลย ใครมา เนื้อเด็ดจริงๆเลยค่ะ นี่ก็คือผลงานของยุ้ยกับพี่แมวนะคะ กินหมดรวดเร็วมากๆ เขาให้เยอะด้วยนะ แล้วก็เป็นรสชาติเฉพาะ กะเพราเนี่ยไม่เคยกินรสชาติประมาณนี้ที่ไหนมาก่อน แล้วส่วนที่เป็นตัวเนื้อย่างอ่ะ ก็คืออร่อยค่ะ เนื้อดีมากๆ มื้อนี้ก็ทั้งหมดเราหมดไปทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทราคาดี อิ่มมากมากแบบว่า เอ๊ะ ตอนเย็นฉันจะกินอะไรอีกไหวไหม คือเนื้อดี กะเพราดี อร่อยทุกอย่าง แนะนำใครมาลำปางนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวาร์ปจากลำปางเนี่ยไปที่เชียงรายกันก็ใช้เวลาขับรถประมาณ สามชั่วโมงครึ่งนะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่เชียงรายนะคะ ก่อนเข้าเชียงรายบ่ายๆแบบนี้เราก็ต้องแวะมากินกาแฟกันก่อนตอนแรกอะยุ้ยขับ drive thru เข้าไปในกวานพะเยาหาคาเฟ่ไปแล้วว่าจะแวะเข้าไปซื้อกาแฟ แต่ว่าทีเนี้ยเราเข้าไปปุ๊บเขาจัดงานงานใหญ่เบ้อเริ่มเลย เราก็เลยเออโอเคไม่มีที่จอดก็เลยขับออกมา แล้วก็มาเจอกับที่นี่ค่ะ ชื่อว่า Sunset Cafe เป็นคาเฟ่อยู่ริมถนนเลยนะ ทางจะไปเชียงราย ดูวิวสิ ว้าว เป็นทุ่งนาแล้วก็ภูเขา สวยมาก ดูดิอยากขึ้นไปบนเขานั้นเลยอะเขาน่าจะเปิดให้เที่ยวเนาะ สวยขนาดนี้ และนี่คาเฟ่เขาน่ารัก ดูสิมาทางนี้ นี่ค่ะ นี่เป็นคาเฟ่แบบมินิมอลมินิมอลน่ารัก เดี๋ยวตอนเนี้ยเราต้องรีบไปซื้อกาแฟก่อน เพราะว่าฝนไล่เรามาแล้วจ้า ตอนนี้ยุ้ยก็เข้ามาถึงที่ตัวเมืองเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช็คอินเข้าที่พักแล้วค่ะ ที่พักของยุ้ยเนี่ยชื่อว่า Glow Home Stay and Space ที่นี่จะเป็นลักษณะคล้ายๆ Guest House นะ ห้องที่เราจองมาก็คือจะเป็นห้องสีเหลืองๆแบบนี้ ห้องสับปะรดเขาจัดให้เป็นห้องนี้นะยุ้ยจองผ่าน Agoda มาแล้วค่ะ คือละ เจ็ดร้อย บาท ไม่มีอาหารเช้านะ แล้วดูเข้ากับชุดไหม <laughs> เข้ากันโดยบังเอิญค่ะ ไม่ได้นัดหมาย แล้วก็เข้ามาในห้องเขาก็จะเป็นตกแต่งสไตล์แบบง่ายๆ เป็นสีขาว แล้วก็ตัดกับพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เป็นสีเหลือง เข้าธีมห้องสับปะรดสุดๆ แล้วก็ปลายเตียง มีทีวีจอใหญ่ แล้วเขาก็จะเล่นเป็นลักษณะโค้งๆหมดเลยทุกสัดส่วนเห็นไหม โค้งๆตรงนี้ เขาซ่อนไฟสีเหลืองๆด้วย อ่ะ ก็ยังเป็นสับปะรดอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะ โต๊ะเครื่องแป้งก็คือจะเป็นสีเหลืองๆ นี่น่ารักมาก มุมทางด้านนี้ค่ะ ก่อนจะเข้าห้องน้ำก็คือเราจะเจอเป็นมุม walk-in closet ตรงนี้นะ แขวนเสื้อผ้าตรงนี้ได้ เขาก็จะทำเป็นโค้งๆเหมือนเดิมเห็นไหม เป็นสีเหลืองๆ แล้วก็ตรงนี้มีกระจก กระจกก็จะเป็นกระจกสีเหลือง แล้วก็คุมธีมไปถึงรองเท้าที่ใส่ในห้องเป็น slipper สีเหลืองด้วย นี่ประตูก็ยังเป็นสีเหลือง เอ้า ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยไปดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำของเรา ห้องน้ำกว้างมาก นี่เลย ห้องน้ำก็ยังคุมธีมสีเหลืองตรงนี้ด้วย แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆก็คือมีให้เป็นแชมพูสบู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นพวกที่คลุมผมอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงตรงห้องพักของเรานะ เขาก็ยังคุมธีมเห็นไหมเป็นสีเหลืองๆเหมือนเดิม แล้วก็มองไปจะเห็นเป็นวิวภูเขาค่ะ เป็นภูเขาล้อมรอบเราเลยตรงนี้ สวยดีอ่ะ ดูสดชื่น แล้วก็ไฮไลท์ข้างหน้าที่พัก คุณอุ๋ยหมูกระทะอยู่ตรงนี้ค่ะ ใครหิวหมูกระทะก็ลงไปเดินไปกินได้ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีข้อจำกัดนิดนึงตรงที่ที่จอดรถอ่ะ เขาบอกว่าจอดได้ประมาณห้าคันประมาณนี้เลย แต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราถ้าคนมาเยอะๆจะไปจอดที่ไหน แต่เมื่อกี้ถามพี่ที่ดูแลที่นี่เขาบอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเช่ารถมอเตอร์ไซค์อ่ะมามานอนที่นี่ซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็อยู่ห่างจากเอ่อถนนคนเดินประมาณหนึ่งกิโล เราจะขับรถไปหรือว่าเราจะเดินไปดีคะ
เราคิดว่าเดินไปดีกว่า เพราะเราขี้เกียจไปหาที่จอด
<laughs> เดินไปก็ได้นะ เดินชิวๆตอนเนี้ยแดดเริ่มร่มแล้วเดี๋ยวเดินไปเดินเล่นไปเรื่อยๆก็ได้ปะเดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปถนนคนเดินกัน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ถนนคนเดินเชียงรายแล้วค่ะ เดินชิวๆมาเรื่อยๆนะประมาณหนึ่งกิโล เดินออกกำลังกายมาเรื่อยๆ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาหาของกินกันที่นี่นะ แล้วก็ที่เนี่ยถนนคนเดินที่เนี่ยเท่าที่ยุ้ยจำได้อะคือเขาจะมีการแสดงแบบว่าลำอะลำลำล้อมรอบตรงตรงลานเมืองเขาอะแล้วก็จะมีเป็นโต๊ะให้นั่งกินข้าวรอบๆตรงนั้นด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะยังมีแบบนั้นอยู่ไหมนะคะสำหรับใครที่จะมาที่ถนนคนเดินเนี้ยก็สามารถเอารถมาจอดได้ละแวกรอบๆเนี้ยก็จอดได้หมดเลย หรือว่าจะจอดที่คริสตจักรที่หนึ่งก็ได้ อันนั้นมีค่าใช้จ่าย
คันละสี่สิบบาท
อ่าใช่ค่ะละสี่สิบบาท แต่ว่าก็เต็มแล้วนะ เมื่อกี้เราเดินมาถึงที่นี่ประมาณหกโมงก็เต็มแล้ว
ก็ถ้าเมื่อกี้เราเอารถมาเราก็ไม่ได้ที่จอดละ ต้องมาวนเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ลองวนๆดูรอบๆเนี้ยก็พอพอยังมีบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาของกินข้างในกัน
ซอยตรงกลางที่เราเดินมาจากที่พักเราจะเป็นของกินทั้งนั้นเลย
ของกินเยอะมากแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วกิมมิคของที่นี่คือพ่อค้าแม่ค้าเขาจะใส่เป็นชุดเหมือนชุดหม้อห้อมอะสีน้ำเงินน้ำเงินอะใส่กันทุกร้านเลยน่ารักมากเหมือนเป็นชุด ยูนิฟอร์มเขาไปเลย น่ารักดีค่ะเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีแยกซ้ายแยกขวา น่าจะยาวมากๆเลยอะ
ไม่รู้ยาวถึงหอนาฬิกาเชียงรายหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวลองเดินซ้ายไปดูก่อนไหม
โอเคไปเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจดูก่อนเดินมาเจอเสื้อร้านนี้ค่ะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะน่ารักดีสีแบบว่ามินิมอลมากตัวละร้อยยี่สิบบาทว่าจะสอยสักตัวหนึ่งใส่พอดีเลยนี่
เปิดบิลแล้วยุ้ย
เรียบร้อยได้เสื้อมาตัวหนึ่งสีครีมถ้าเราซื้อสีครีมครีมแบบนี้เราจะใส่ได้กับทุกชุดเลยกางเกงยีนก็ใส่ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ค่ะเราได้ขนมจีบลุยสวนมา ซึ่งที่นี่เขาแปลกมากนะ เขาจะมีเป็นไส้หมูล้วน ไส้หมูไข่เค็ม ไส้หมู แล้วก็ใส่ปลาหมึกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นไส้หมูกับเห็ดเข็มทอง ลูกละสิบบาท ลูกเบิ่มเลย ลูกใหญ่อย่างนี้เลย ก็เลยเบิ้ลมาอย่างละสองนะ เดี๋ยวเราไปชิมกันดู ร้านนี้คือคนต่อคิวกินด้วย ใครมาที่นี่ลองเดินหาเอานะ
ตอนแรกรู้สึกหงอยๆ ตรงแถวๆหอนาฬิกา
อืม ใช่ พอเดินมาเรื่อยๆ เดินย้อนกลับมาเรื่อยๆ อีกทางหนึ่งอะโหตรงนี้คนเยอะ แล้วก็คึกคืน เขาจะคึกคืนตรงที่ขายของกินเยอะๆ แล้วก็ที่เนี่ยเขาก็จะมีขายเสื้อผ้า มีผ้าพื้นเมืองขายเยอะเหมือนกัน แล้วก็พวกผักผลไม้ ราคาถูกมาก มาซื้อกันได้ แล้วก็นี่ค่ะ ร้านนี้ หมูปิ้ง น่ากินมาก ต้องโดดแล้วปะ
ก็น่าซื้อนะ
ต้องโดดแล้วล่ะตรงนี้ ได้หมูปิ้งร้านนี้มาไม้ละสิบสองบาทนะ อันนี้จะเป็นหมูปิ้งแบบไม้ใหญ่ เขาก็จะมีหมูโบราณด้วย หรือว่าใครชอบหมูนมสดก็ได้อันนี้สิบบาท ของเราซื้อมาสี่ไม้ ไม้ละสิบสองบาท แล้วก็ข้าวเหนียว ไม้ใหญ่มาก น่ากินสุดๆ
ไปตัดผมฟรีดีกว่า มีตัดผมฟรีด้วย
ตรงนี้ตรงโรงเรียนเสริมสวยสร้อยทิพย์เขามีบริการตัดผมฟรีด้วย พี่ไปเลย เห็นบอกอยากตัดผมใช่ปะ
ตอนนี้ไว้ผมยาวถึงถึงไหนเนี่ยจะถึงหลังแล้ว
จะถึงหลังแล้วไปตัดผมฟรีนี่ เขาบริการตัดฟรีเลย ใครมาเดินที่นี่เราอยากตัดผมพอดีก็มาได้
ตัดทรงนักเรียนอะอยากย้อนวัย
<laughs> ย้อนวัยอ่ะ
ก็จะมีพวกเราดาวประกายแล้วก็ หนุ่มหน้าตาดีนักร้องหน้าตาดีนะฮะ
ยุ้ยเดินมาเจอร้านที่เขาจะรำวงกันแล้วนะ ตรงนี้เลยกำลังจะเริ่มแล้วด้วย แล้วเขาก็จะมีเป็นโต๊ะอาหารให้คนมานั่งกินได้ สมัยก่อนนะเขาให้นั่งพื้นหมดเลยนะ เต็มร้านนี้เลย แต่ว่าสมัยเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็นมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งดีๆแล้ว ก็ผู้สูงอายุก็มาซื้อของกินแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะยืนดูเขารำวงนะ แล้วก็จะเอาของกินที่เราซื้อมาเนี่ย กลับไปกินที่ห้องพักแล้วกัน
ก็
เพราะว่าตรงนี้โต๊ะเต็มหมดเลยฮอตสุดๆเลยที่นี่
เก้าอี้ของเรานะครับ ถ้าไม่มีเก้าอี้นั่งเรา
ไม่มีเก้าอี้นั่งแล้ว
เราสามารถเข้าไปขอด้านข้างได้นะ
เพราะฉะนั้นไปรำวงได้
นะครับ
งั้นเราไปรำวงแล้วกันนะ
เออไม่มีเก้าอี้นั่งอ่ะไปรำวงได้
โต๊ะและเก้าอี้ขอด้านข้างได้
โอเค ไปรำวงกัน
วะ
เทศบาล สางสางก็จะลา สงสารสาริกา
เราได้ทาร์ตมะพร้าวอ่อนมาจากร้านปอปังเบเกอรี่ค่ะ ร้านนี้ขายขนมถูกนะเนี่ย ทาร์ตมะพร้าวอ่อน สี่ชิ้น สี่สิบบาท ชิ้นละสิบบาทเองว่าใครจะซื้อเยอะๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้แบบ กล่องหนึ่งมีทั้งหมดแปดชิ้น แปดสิบบาท สำหรับวันนี้ภารกิจเราคือ complete แล้วได้มาเดินถนนคนเดินเชียงรายนะ ซึ่งยุ้ยไม่ได้มาที่นี่เป็นสิบกว่าปีแล้วมาเดินแล้วก็ยังประทับใจค่ะ ของกินของขายเยอะมากเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูกด้วย เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ที่เราไปซื้อข้าวไข่เจียวมา ไข่สองฟองแล้วก็เครื่องแบบว่ายัดได้เท่าไหร่ก็ยัดลงไปใส่แก้วเล็กๆอะสามสิบบาท ราคาดีมากๆ แล้วก็พวกหมูปิ้งหมูปิ้งของกินของทอด ราคาดีผักผลไม้ก็คือถูก เหมือนชาวบ้านเขาก็เป็นของตัวเองแล้วเขาก็เอามาขายดีมากๆ ใครมาเชียงรายอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ ถนนคนเดินเชียงรายก็จะมีทุกวันเสาร์นะ มาเดินกันนะคะ แล้วยังไงนะยุ้ยฝากทุกคนติดตามที่เที่ยวในเชียงรายของยุ้ยด้วยนะคะ ในคลิปต่อๆไปยังไปอีกหลายที่เลยในที่ที่ทุกคนคิดว่ายุ้ยก็ต้องไปแน่นอนนั่นก็คือมีไปดอยช้างไปผาฮีแล้วก็ไปที่ไหนอีกก็ไม่รู้หลายที่เลยอะฝากดูด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรากลับที่พักแล้วก็เอาของกินไปกินที่ที่พักนะคะ บ๊ายบาย เจอกันที่เที่ยววันต่อไปค่ะ